กราบสวัสดีสวีดันมิตรรักแฟนสล็อตทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกับอาซอนิ้วทองคำอีกเช่นเคยนะทุกคน วันนี้อาซอพามาเจอกันในเกม White Bandito นะฮะอาซอมาพร้อมกับทุน 300 บาทนะฮะอาซอขออนุญาตเริ่มที่ bet 30 เลยนะ10 ตา วัดวัดไปเลยฮะ สวดมนต์ก่อนนะก่อนจะวัด เอ้ย scatter scatter ไหมเฮ้ย ตาแรก scatter โอ้ย ยังไม่เข้าฮะคิดว่าตาแรกจะได้ scatter เลยฮะ อุ้ยไหลโคตรดี เฮ้ย มาละ20มาละ20ยังลุ้นคูณได้ด้วยนะทุกคน ยังไงฮะ เฮ้ย เหลืออยู่200เหลืออยู่200เฮ้ยเอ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 าดีๆเอาดีๆเอาดีๆฮะ เหลืออยู่200นะ เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย scatter เข้าฮะ เข้ามาต่อทุนให้อาซอ12หมุนฮะ เอ้ย เอาดีฮะ เอาดีฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ยังไงฮะ ยังไงฮะ อะไรเข้าฮะ อะไรเข้าฮะ อุ้ย มาฮะ วายเข้า2ตัว อุ้ย เอาเรื่องฮะ เอาดิครับ เอาดิครับ อุ้ย ขอบคุณครับ มาต่อทุนให้อาซอนะทุกคน ตอนแรกอาซอจะหมดตู้นะฮะ จังหวะนี้เงินรางวัลก้อนโตอุ้ย 1,051 บาทฮะ อีก10หมุนฮะ ยังไงฮะ เอาดิ เอาดิ เฮ้ย เอ้ย อีก9หมุนฮะ อีก8หมุนฮะ อุ้ย ยังฮะยัง เฮ้ยเอ้ย มาให้หน่อยฮะ ตอนนี้คูณ5แล้วนะ ตอนนี้คูณ5แล้วพี่แบนโต เอ้ย เอา อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเรื่องฮะ เฮ้ย คูณ6คูณ7มา อุ้ย ไหลโคตรดี อุ้ย คูณ8ฮะ เอาดิ คูณ อุ้ย คูณเข้า คูณ11แล้วทุกคน นับคูณไม่ทันเลยนะ นับคูณไม่ทันเลยนะ จังหวะนี้เงินรางวัลก้อนโต อุ้ย 2,133 ฮะ เอาดิ เอาดิ อีก3หมุนฮะ เฮ้ย เอ้ยเอ้ย อีก2หมุน เฮ้ย เอ้ย อีกหมุนสุดท้าย เอาดิ ไหลโคตรดีทุกคน ไหลแบบยาวๆฮะ ยาวๆเลยฮะ ไหลยาวๆเลยฮะ จังหวะนี้เงินรางวัลก้อนโตเท่าไหร่ฮะ ให้ทายเล่นๆนะ อุ้ย 1,754 บาทฮะ อีกหมุนสุดท้ายฮะทุกคน หมุนสุดท้าย ยังไงฮะ อุ้ย ไว้เข้า2ตัวฮะ เอ้ย ยังฮะ อุ้ย 180 ทุกคน เฮ้ย คูณ16 เดี๋ยวมาลุ้นเงินรางวัลรวมมาเท่าไหร่ อุ้ย 5,115 ฮะทุกคน เหลืออีก5หมุนฮะ ยังไงฮะ 3 2 1 ยังไงฮะ อุ้ย อุ้ย อาซอขออนุญาต ลอง bet น้อย เดี๋ยวอาซอจะลอง bet สัก3บาท4บาทให้ดูนะ เป็นแนวทางฮะ ว่า bet น้อยเราจะแตกให้เราหรือเปล่า อุ้ยไหลโคตรดีฮะ ดูดิ เดี๋ยวลองไป bet น้อยหน่อยฮะ สัก 3-4 ตาฮะ รางวัลก้อนโตอุ้ย951 บาทฮะ เอออาซอขอไปลอง bet น้อยนะฮะ bet 4 บาทละกันครับ สัก10หมุนฮะอยากรู้ว่า bet น้อยจะแตกหรือเปล่าเฮ้ยเอ้ยเอ้ย scatter ทุกคน bet น้อยก็ลุ้น scatter นะอุ้ย เฮ้ยเข้า scatter อุ้ยอุ้ย12หมุนฮะเออ bet 4เข้า scatter ฮะเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอาดิฮะเอออยากรู้ว่า แตกหรือเปล่านะเออไหลหรือเปล่าฮะไหลดีไหมเออเอาดิอุ้ยไหลดีทุกคนเออ ไหลดีอยู่ฮะ อุ้ยคูณ4แล้วนะคูณ4เอออีก9หมุนอยู่ที่คูณ4ฮะ ยังไงฮะอีก7หมุน อีก6หมุนแตกให้หรือเปล่าฮะยังไงอุ้ยมาแล้วฮะ เออมาแล้วฮะ มาแล้วฮะเออเอาดิโอ้ยเท่าไรโอ้ย29 บาทอุ้ย bet 4ก็เอาเรื่องนะว่าไม่ได้ว่าไม่ได้ฮะเออวายเข้าต่อเอ้ยเอ้ย22 บาททุกคนคูณ8ตอนนี้อยู่ที่คูณ8เอออีก2หมุนฮะ เออไหลให้หน่อยฮะเอ้ยไหลให้หน่อยฮะอยู่ที่คูณ9แล้ว อุ้ยอีกหมุนสุดท้ายฮะ เออจังหวะนี้เงินรางวัลรวมเท่าไหร่ฮะ อุ้ย66 บาท bet 4ก็เอาเรื่องฮะเออขออนุญาตเปิดเทอร์โบฮะปิดก็ได้ดูไม่รู้เรื่องนะ เออเอาดิเอาดิ เอาดิฮะอีก4หมุนเฮ้ยทุกคน bet 4เอาจริงๆนะ bet น้อยก็เข้า scatter นะเออเนี่ยดูดิเออก็ยังลุ้นได้อยู่ฮะเฮ้ยก็แตกดีฮะ เอออีก1หมุนฮะเอออีกหมุนสุดท้ายฮะ เออจังหวะนี้อาซอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนไว้เจอกันที่168สำหรับ VIP นะไอ้เต้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาซอนนะบ๊ายบาย